หน้าเตาร้อน
หาแล้วแอม
ใช้น้องอีกแล้วอ่ะ
เอออีกหน่อยเดียว
นี่ทำอะไรกันอยู่ครับทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังแกะไส้กรอกอยู่ครับ
ปั่นจิ้งหรีดครับ
กำลังแกะซอกไก่อยู่ครับ
คนแกะไส้กรอก คนแกะไส้กรอกนี่ทำได้เฉพาะผู้ชายนะฮะ
ใช่ครับ
ผู้ชายมีไส้กรอก
ต้องแมนๆอย่างเรานะฮะถึงจะทำได้ครับ
ไส้กรอกครับ
ครับ
พี่แกะไส้กรอกหรือทำอะไรน่ะ
ต้องยืนห่างๆใช่ไหมอ๋อโอเคมันเหมือนสาวไส้ตัวเองว่าไงไม่รู้
ตอนนี้บรรยากาศของข้างหน้านี่เหมือนทำร้านขายมาก
ใช่ครับ ผู้หญิงยังไม่สามารถแกะไส้กรอกได้เพราะว่าเขาจะไม่เข้าถึงเพราะว่าเขาไม่มี ไม่มีไส้กรอกในมือก็แกะไม่ได้ใช่ไหมอยู่ในมือเราเราก็แกะได้ ตลกไปไหนวะ เฮ้ยอ๋อนะครับซูมเข้ามานะครับ
แกะไส้กรอก
สงสัยเหมือนกันไส้กรอกสมัยก่อนใช้อะไรห่อ
คนเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงไม่มีพลาสติกไง สมัยที่โลกยังไม่มีพลาสติกอะไรเงี้ย
มันไม่ต้องห่อไงฮะ ก็เอาตัวไส้เป็นตัวห่อไงฮะ
ไส้ของจริง
แล้วก็บิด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 ใช่
เหมือนไส้เหมือนไส้กรอกอีสานเลย
เข้าไปดูข้างในกันบ้างนะครับว่า กำลังทำอะไรกันอยู่ แวบ นี่มีการหยิบกระมังเกิดขึ้น อันนี้คือผลิตฝ่ายแผนกผลิตผ้าคีริ้ว
ไปทำความสะอาด
เออไอ้ที่มัน
เราเป็นตากล้อง
เอาไว้เช็ดขยะแถวนี้ครับช่วยเช็ดกูหน่อย นี่ นอกจากโต๊ะนี้จะทำแอนิเมชันตัดต่อและทำทุกอย่างได้
ตัดหมูด้วย
โต๊ะนี้จะใช้
ตอนหมูด้วยครับ
ชำแหละหมู
บรรเลงสักหนึ่งเพลง จบ
มุกนักเขียนการ์ตูนนะฮะ อันนี้จะทำอะไรครับพี่เอกชัย
ผมจะหั่นหมูเป็นลูกเต๋าครับเพื่อทำแกงกะหรี่
แกงกะหรี่
อยากหั่นตรงนี้เลยอยากหั่นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อยากถ่ายพี่เอกตอนเนี้ย
สายกีตาร์เปียกพี่เอก
แกงกะหรี่
มีดเล็กไปมาก
มีเล็กไปมีใหญ่เราหายไปแล้ว
คุณมีวิธีการอย่างไรในการเอาชนะ เชฟกระทะเหล็กครับ
ผมใช้ จิตวิญญาณ
ใช้แอนิเมชัน
แหวะ
ผมจะไปทำแอนิเมชันก่อนแล้วก็ เอามาฉายในระหว่างทำงาน เพื่อให้ ชนะ
สุดยอด และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ
เซนทั้งหลายไม่อยู่หลัง
โอ้ใจมัน
ไปดูอีกห้องนึง ห้องนี้ทำอะไรวะ
กะหรี่
อ๋อนี่ยังกะหรี่อยู่นะฮะยังเป็นกะหรี่เมนูเดียวกับข้างนอก
ครับ
ใครอาจจะเคยเห็นหน้าพี่กายพี่กายเป็นดาราเคยแสดงเรื่องคีตาโร่มาก่อน ผีน้อยคีตาโร่ นี่ฮะพี่จัน
เหมือนเหรอ
กับการหั่นมัน
ปอก
เคล็ดลับในการปอกมันนี่คืออะไรครับ
ไม่มี
เหมือนกับเพี้ยทะเล
หั่นหั่นไปปอกปอกไป
ผมไม่เคยซื้อแล้วเจออย่างเงี้ยทำไมพี่เอกเจอ
แบบไหนหรอ
มันมี ดอกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
ใช่จริงอ่ะ
แก่แล้ว
แก่แล้วใช่
น่ากลัวมาก
เดี๋ยวการเตรียมตัวจะ เปิดเผยกันในคลิปถัดไปนะฮะ
เราอยากหั่นมาก